ทีนี้จะถวายของพระครับคงจะได้
ได้
มันเป็นเพื่อ
เราจะถวายของพระเอาสิเชิญประเคน เอาพินิจช่วยจัดนี่ช่วยจัดของถวายพระ ให้เจ้าภาพประเคนเองก็ได้ถ้าต้องการแม้จะเป็นผู้หญิงก็ได้ มาประเคน
พระเดชพระคุณท่านอาจารย์ แต่ก่อนที่จะล้อตัวเอง อยากจะ กราบเรียนว่าได้รับจดหมายฉบับหนึ่ง นะคะส่งไปทางมูลนิธิเผยแพร่ชีวิตประเสริฐบอกให้ส่งต่ออาจารย์สมทรงด้วย แล้วพอ เปิดซองออกอ่านในนั้นไม่มีข้อความที่จะว่าให้ทำอะไร แต่ว่า คำพูดที่อยู่ในนี้ไพเราะนัก ขึ้นต้นว่าชัยยาเนื้อนาบุญ อ่านแล้วมีความรู้สึกว่า ทั้งอรรถะทั้งพยัญชนะ กินใจเป็นอันมาก เสร็จแล้วก็มัวแต่ยุ่งทำงานก็มีความรู้สึกว่ารับรู้ไว้คนเดียว แล้วก็ลืม จนกระทั่ง จะเดินทางมานี่เปิดกระเป๋าค้นโน่นค้นนี่จึงได้พบจดหมายฉบับนี้ขึ้นมา จึงคิดว่าน่าที่จะ ทำจดหมายฉบับนี้ ให้ยืนยาวต่อไป นะให้ยืนยาวต่อไปทำประโยชน์ต่อไปเก็บไว้ผู้เดียวนั้นจะไม่เป็นประโยชน์ และเนื่องจากว่าในนี้มีชื่อพระเดชพระคุณท่านอาจารย์ปรากฏอยู่ด้วย จึงขอประทานอนุญาต ที่จะออกชื่อท่านตามจดหมายนี้ และเพื่อให้ เกิดความรู้สึก มากเป็นพิเศษ จึงได้ถ่ายทอดออกมาเป็นเพลงเมื่อคืนนี้เองในขณะที่เดินทาง บนรถไฟ นะคะ ลองฟังดู เพราะว่าที่นี่ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวชัยยา ข้างบนเขียนว่าชัยยาเนื้อนาบุญ ตอนนี้พระเดชพระคุณท่านอาจารย์นั้นอยากจะให้มาล้ออายุตัวเองก็อยากจะพูดเพียงสั้นๆว่าตัวเองนี่ก็โง่โง่มามากๆจนกระทั่งอายุถึง40ปีก็ยังโง่อยู่ ที่มันมีอายุรอดมาได้จนบัดนี้ ผ่านมาอีก16ปีเพราะปีนี้อายุ56นั้น ก็ต้องถือว่าพระธรรมชาติ ได้ช่วยให้ได้มีเวลาหายโง่ นะคะต้องนึกถึงขอบบุญคุณของธรรมชาติอย่างลึกซึ้ง เพราะว่าเมื่อตอนอายุ40ปีนั้นน่ะก็ยัง ทำบุญใส่บาตรธรรมดา แล้วก็ยังหลงเรื่องแต่งเนื้อแต่งตัว สมัยเป็นเด็กก็เกิด แบบที่พระเดชพระคุณท่านอาจารย์ว่าคือเกิดจากท้องแม่มาก็สนุกสนานวิ่งเต้นเรื่อยมา ถึงเวลาเรียนก็เรียนหนีโรงเรียนบ้าง เรียนบ้างขยันบ้างขี้เกียจบ้างมาตามลำดับ จนกระทั่ง มาถึงขั้นเรียนจบธรรมศาสตร์บัณฑิตก็รู้สึกจะยิ่งซ่าหนักยิ่งขึ้นนะคะ จบเมื่อปีพ.ศ. 2493 น่ะมันนานมาเต็มที่แล้ว แล้วก็ในช่วงนั้นมีผู้หญิงที่เรียนจบธรรมศาสตร์ไม่กี่คน นั้นดูจะเป็นไข่แดงอยู่ในหมู่พวกผู้พิพากษาอัยการซึ่งเป็นรุ่นพี่ๆ เมื่อแต่งงาน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแต่งงานเพื่ออะไรก็ไม่ทราบ ผู้ใหญ่บอกว่า แต่งเถอะลูกหนูอายุตั้ง26 27แล้วผู้ชายคนนี้ดี เรานั้นถูกฝึกมาในแง่ที่ว่าเป็นลูกที่ดีอยากให้พ่อแม่น้ำตาไหลเป็นใช้ได้ก็ถูกสอนมาว่าแค่นั้น ท่านว่าดีก็ดีก็แต่งงาน แล้วเนื่องจากว่า เหตุปัจจัยมาเอื้ออำนวยที่ทำให้ซ่าได้มากยิ่งขึ้นเพราะว่าสามีเป็นนายธนาคาร คนที่ มีค่อนข้างจะมีสตังก็ดีเนี่ย ถ้าเผลอตัวนิดเดียวจะไม่หวนกลับมาสู่ธรรมะ มันเตลิดไปเรื่อย มันจะเดินวนอยู่กับร้านขายแหวนเพชรบ้าง ผ้าตัดเสื้อสวยๆบ้าง แล้วยิ่งถ้าไปอยู่ต่างจังหวัดอย่างนั้นในจังหวัดเล็กๆการประกวดประขันประชันแข่งกันนั้นมีเป็นอันมาก เพราะฉะนั้นเมื่ออายุ ก็บอกตรงๆว่ามาจนถึง40ปียังไม่คลายซ่าลงเลยนะคะ เวลาที่มีงานในประจำจังหวัดมันมีสิ่งที่ ช่วยดันให้ตัวเองนั้นจมไม่ลงมากขึ้น นะคะเพราะว่าตำแหน่งหน้าที่การงานก็มี เวลาที่พวกชาวธรรมศาสตร์เขามีงานวันที่10 ธันวาซึ่งเป็นวันที่ระลึกธรรมศาสตร์เขารู้สึกจะเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ขึ้นไปบนเวทีที่ออกไปร้องเพลงกับพวกผู้พิพากษาอัยการธรรมศาสตร์การเมืองเรื่องแดงอะไรเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นมันจมไม่ลงอ่ะ จนกระทั่งอายุ40ก็น่าจะต้องล้อตัวเองว่ามันโง่แสนโง่มาตลอด อายุ40นี่เหตุที่มาสวนโมกนี่ก็ไม่ใช่อื่นไกลนะฮะ เป็นที่คุณแม่ ท่านอ่านหนังสือของท่านอาจารย์ มากแต่เดินยอมรับว่าเดินอ่านน้อยมากในตอนช่วงนั้น เพราะว่าไปอยู่ต่างจังหวัดคุณแม่อยู่กรุงเทพกับน้อง เมื่อเข้ามากรุงเทพคุณแม่ก็ปรารภบอกว่าอยากจะไปเห็น องค์ท่านอาจารย์พุทธทาสสักทีหนึ่งแม่อ่านหนังสือท่านมานานแล้วงั้น เผอิญเป็นปิดเทอมด้วยความรักแม่เอาไปก็ไปหนูว่างพอดีก็ว่าอย่างนั้น ก็มาที่นี่ เมื่อปี 08 ได้เพราะฉะนั้นเห็นจะต้องพูดว่า16 ปีแห่งความหลัง ที่นี่ ได้ให้ทุกสิ่ง จนกระทั่งเกิดความเข้าใจถ้าจะว่าในเม็ดทรายทุกเม็ด ต้นไม้ทุกต้นแล้วก็ รู้สึกจะพูดด้วยได้ทั้งนั้นแล้วก็เข้าใจลึกซึ้ง หลังจากนั้นจึงคิดว่าเวลาที่ผ่านมาได้สูญเสียไปมากแล้ว เหลือเวลาที่จะเดินไปสู่หลุมศพ สั้นนัก ถ้าอยากจะให้อายุยืนต่อไปอีก ต้องเร่งรีบทำงาน และงานที่จะทำอาชีพราชการที่เป็นอยู่คือเป็นครูนั้นก็เป็นงานที่ดีคือช่วยสอนลูกหลานไทย ให้ได้พบสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต แต่ก็ยังน้อยเกินไป เพราะในคนกลุ่มน้อยนั้นจะไม่สามารถ ที่จะช่วยกันลากจูงเหมือนอย่างกับเอาเรือบด ไปลากจูงเรือเอี้ยมจุนมันเป็นไปไม่ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นก็คิดหากลุ่มกัลยาณมิตรที่จะช่วยกันทำงาน มีโอกาสใดที่จะใช้ชีวิต ให้คุ้มค่าที่สุด ก็เร่งรีบทำเสีย จึงได้เกิดการ ตั้งชมรมครูศีลธรรมแห่งประเทศไทยขึ้น แล้วก็ช่วยเหลือ กับมูลนิธิเผยแพร่ชีวิตประเสริฐซึ่งคุณวิโรจน์ก็เป็นศิษย์ของท่านอาจารย์ที่นี่ ช่วยกันทำงานอย่างในวันนี้งานของเราก็มีที่แม่ฮ่องสอนนะคะ พระเณร บางรูปที่ปรารถนาจะมากราบเท้าท่านอาจารย์ก็มาไม่ได้เนื่องจากว่ามีงาน และวันมะรืนนี้ก็มีที่อยุธยาซึ่งพรุ่งนี้ท่านจะต้องรีบกลับ ไปช่วยกัน อย่าเรียกว่าไปปลุกเลยคือคล้ายๆกับว่าคนเป็นครูนี่เขาก็มีความรู้กันอยู่มาก แต่ว่าเขาลืมไปลืมคิด เหมือนกับจดหมายอันนี้ซึ่งก็ลืมอยู่ในกระเป๋า เพราะฉะนั้นถ้าเขานึกขึ้นมาได้ หยิบออกมาก็คงจะเป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นก็ทำหน้าที่เรื่อยไป และอาจจะ กล่าวอย่างจริงใจเลยก็ได้ว่าที่ทำงานทุกวันนี้โดยแทบจะไม่มีเวลาหยุดยั้งนั้น นอกจากจะเพื่อแก้โง่ของตัวเองแล้ว ก็อยากจะพูดว่าที่สวนโมกนี้ สมชื่อจริงๆถ้าผู้ใดได้ศึกษา จากตำรับตำราท่านอาจารย์ อ่านให้ดีคิดให้มากแล้วปฏิบัติตามไป ยิ่งขณะนี้เราทั้งหลายมีพระเดชพระคุณท่านอาจารย์ นั่งเป็นสักขีเป็นที่พึ่ง ขาดอะไรไม่เข้าใจอะไรจะได้เร่งรีบถามเสีย นะคะ สำหรับตัวท่านเองบอกตามตรงว่ามาที่แรกๆเนี่ยกลัวท่านอาจารย์อย่างที่สุดกลัวกระทั่งเสียง นะคะพยายามจะเดินเลาะแต่ไกลๆแล้วก็ฟังเอา เพราะฉะนั้นถ้ามัวกลัวอยู่นะคะยังไกลบ่อน้ำที่เราจะได้ดื่มได้อาบได้กินจึงขอ รีบบอกคนรุ่นจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องหรือรุ่นลูกรุ่นหลานก็ตาม นะคะอย่ามัวเพลินอยู่มันจะสายเหมือนกับที่ท่านได้ออกมาสารภาพความโง่อยู่ในขณะนี้ นะขอสารภาพความโง่ในขณะนี้และจะพยายาม ค่อยๆขูดเกลาตัวเองให้หายโง่ยิ่งขึ้น เพื่อจะได้ไม่เสียชาติที่ได้เกิดมา ขอขอบคุณค่ะ